สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคย
Ready, go!
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงตลาดจตุจักรกันแล้วค่ะ ขับรถเข้ามาแล้วก็จะผ่านห้างมิตรจตุจักร ตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
Okay.
เพื่อนๆที่กำลังวางแผนมาตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักร สถานที่จอดรถยนต์แนะนำอยู่ตรงข้ามตลาดสัตว์เลี้ยง
Okay.
ในพื้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จอดฟรีได้ 15 นาทีค่ะ 2 ชั่วโมงค่าบริการ 40 บาท จอดให้คุ้มเหมาจ่าย 120 บาท 6 ชั่วโมงขึ้นไป แต่ไม่เกิน 15 ชั่วโมงต่อวันค่ะ บนทางเท้าที่เดินผ่านก็จะมีปลาถุง มีทั้งเต่า มีทั้งกุ้งวางขายค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ มาถึงร้านเร่ปลาถุงวันพุธแล้วค่ะ เวลานี้ก็ประมาณบ่ายโมงคนเยอะจริงๆเลยค่ะ ดีหน่อยวันนี้แดดไม่ค่อยมี ปลากัดร้านแรกจะเป็นยังไงไปดูกัน ตัวสีขาวเหลืองปลากัด Yellow Dragon เกล็ดเคลือบ ตัวสีแดงปลากัด Hellboy Star Tail ค่ะ ร้านถัดมามีราคา 50 บาท ตัวนี้ปลากัดแฟนซี ตัวนี้ปลากัดมาเบิลอีกหนึ่งสายพันธุ์แนะนำเลยค่ะ ตัวที่อยู่ขวามือสวยใช้ได้ ตัวที่อยู่ตรงกลางปลากัดแฟนซี ฟอร์มดี คึกคักมาก ร้านนี้ก็มีราคา 30 บาทและ 50 บาท สวยเลือกได้ประหยัดสุดคุ้ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากัดข้วย ตัวสีดำมีเกล็ดเคลือบสีขาวกระจายตามลำตัว ปลากัดแบล็กซามูไรค่ะ ร้านนี้ปลากัดยักษ์ใหญ่คัดเกรดสวยมากๆค่ะ ตัวนี้ปลากัดยักษ์ multicolor 400 บาท ตัวนี้สีเหลืองลายจุดน้ำเงิน 300 บาทค่ะ ตัวนี้ก็สวยดีค่ะ สวมหน้ากากดำ สองตัวนี้ปลากัดยักษ์โค้ยไทเกอร์ตัวละ 350 บาท ปลากัดยักษ์โค้ย 300 บาทค่ะ มาดูตัวเมียยักษ์กันบ้าง สำหรับไว้ทำแม่พันธุ์ ตัวนี้ 200 บาท ตัวนี้ 300 บาท ลายสวยดี ตัวนี้ยักษ์นีโม่ 150 บาท ตัวนี้ 200 บาท 250 บาทก็มีค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
Okay.
ปลากัดเฮลบอยสตาร์เทล ตัวที่อยู่ตรงกลางตาสีดำหางดาวสวยมากค่ะ ปลากัดมาเบิ้ล 70 บาท สวยขึ้นมาอีกหน่อยก็ 100 บาทค่ะ ร้านนี้ปลากัดแฟนซีสีเหลืองสวยเด่น ร้านนี้ก็จะเป็นปลากัด Half Moon คัดเกรดสวยงาม เรียกได้ว่าสาวๆเดินผ่านก็ต้องยืนมอง ราคาปลากัด 100 บาท ตัวนี้กางครีบสวยมาก ตัวนี้ปลากัด Half Moon Yellow Copper ตัวนี้ก็คล้ายลายธงชาติ ตัวนี้ปลากัด Half Moon Butterfly ตัวนี้ปลากัด Half Moon Blue Mustard ตัวนี้ปลากัด Half Moon Black Copper ส่วนตัวนี้ซื้อกลับบ้านมาเลี้ยงค่ะ เครื่องใหญ่สวยเวอร์มาก ร้านนี้ก็มี 50 บาท 80 บาท ปลากัดหางสั้นลาเวนเดอร์ลายขาว ปลากัด Half Moon White Platinum 100 บาท มีปลาพาราไดซ์ด้วยตัวละ 200 บาท สวยและแปลกดีค่ะ ร้านนี้ก็มี 30 บาท 50 บาท ตัวละ 100 บาทก็มี ตัวนี้ปลากัด Black Star 150 บาท ตัวสีแดงปลากัด Red Galaxy สีส้มเหลืองปลากัดนีโม่ ปลากัด Marble Dot 2ตัวนี้ตัวละ 100 บาท ลงโหลรับรองสวยมาก กระดิกครีบหูหันหลัง ปลากัด Red Dragon ร้านนี้ตกแต่งด้วยไฟสีม่วง ปลากัดสองหาง Red Copper Double Tail สวยมากตัวละ 200 บาท ตัวนี้ครีบเครื่องสีแดงฉ่ำวาว ตัวสีดำ หางสีฟ้า ปลากัด Black Light ตัวนี้ปลากัด Super Blue ปลากัดสีส้มก็โดนใจ ร้านนี้ปลากัด Red Cop Star Tail ตัวละ 100 บาท หางดาวสวยทุกตัว ปลากัดนีโม่กาแล็กซี่เครื่องใหญ่มาก ปลากัดสีเหลืองอ่อนก็ดูน่ารักดีค่ะ
ธรรมดาซะที่ไหน
ปลากัดมาเบิ้ลก็มีนะคะ
Okay.
กัด Red Galaxy มุกทองกำลังนิยมเลยค่ะ ชอบคลิปนี้จากช่อง JANKO Diary ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ